ก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ สำหรับ การสร้างฟาร์ม อี เอ ของเรานะครับ ก็มาถึงสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง ของเราเนี่ย พอร์ตแตกแล้วนะครับ พอร์ตแตกไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างนะครับ เกิดจากอะไรที่ทำให้พอร์ตแตกนะครับ โอเค เราไปดูที่ผลรวมเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่ะทั้งหมดนะครับ เรามาดูกันเลยว่ายังไงถึงพอร์ตแตกนะครับ โอเค ก็พอร์ตแตกวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ ล็อตวิ่งมาถึง ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ซึ่งทุนเราประมาณ สามร้อย สี่ร้อย เนี่ยอ่าไม่ไม่ไม่น่าพอนะครับสำหรับ อ่า อี เอ รุ่นเก่าๆนะครับ ทีนี้ เรามาดูว่าตัวที่มัน กระชากเนี่ยมันเป็นตัวไหนนะครับ ก็โดนโดนไป สองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับ เอฟ เอฟ ศูนย์หนึ่ง ที่พอร์ตแตกนะครับ อ่าทีนี้ผมพาไปดูว่ามันเป็น ที่อะไรนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า อ่า มัน ตัวที่มันทำให้ E เอ่อพอร์ตแตกก็คือ อี เอ นะครับ เอ่อ T back cloud นะครับนี่ครับ T back cloud นะครับ ซึ่งเป็น อี เอ ที่ ตัวเก่าที่มันค่อนข้างที่จะ สวิง เยอะนะครับ คือทุนเนี่ยต้องมีอย่างต่ำเป็นพันเหรียญนะครับ ถึงจะอยู่ได้นะครับ สำหรับ T back cloud นะครับ ทำให้พอร์ตเราแตกนะครับ ก็คืออย่างหนึ่งคือเราเอา อี เอ มาผสมกันเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้ระบบ มีปัญหานะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เรามี อี เอ อยู่ สี่ ตัวในพอร์ต เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่ทำให้ระบบพังก็คือเอ่อ T back cloud ตัวนี้ครับ สังเกตดูนะครับ เนี่ยครับ อี เอ เรามีอยู่ สี่ ตัวนะครับ คือไอ้ไอ้สี่ตัวนี้ยังทำงานได้ปกตินะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูเอ่อ T back cloud ก่อนว่าว่ามันมัน มันไปทำยังไงถึงพอร์ตแตกนะครับ โอเค เลื่อนกราฟมานะครับ เราจะสังเกตว่า ถ้าเราเอา อี เอ มารวมกันทั้งหมดเนี่ย มันก็จะ เข้า แบบ นะครับก็เข้าก็คือต่างคนต่างเข้าครับ เนี่ยครับ T back cloud นะครับมันมันมาเนี่ยครับสวิงตรงนี้ครับเห็นไหม แค่วันเดียวนะครับ สวิงหนึ่งสองสามนะครับ T back cloud ก็คือเกิดจากสามแท่งเนี่ยครับ แล้วก็มาสวิงตรงนี้ แล้วก็ จริงๆมันมันก็จะ test ตัวนี้ได้แต่มันกรอบมันน่าจะใหญ่ไปนะครับ space น่าจะใหญ่ไปแล้วก็เลย ก็เลยเกิดแท่งนี้ขึ้นมาเกิดสามแท่งนี้ขึ้นมา ก็เลยมาตัดตรงนี้นะครับเพราะว่าทุนมันไม่พอแล้ว แต่ถ้าทุนพอมันก็จะขึ้นไปประมาณล็อตหนึ่งจุดสองแปดนะครับ ก็น่าจะรอดตรงนี้แต่ถ้าทุนว่าทุนเรามัน มันแค่สามร้อยกว่านะครับมันก็เลย ก็เลยทำให้ การกระชากแล้วมันไปไปไม่รอดนะครับซึ่งเป็น T Back Cloud นี่เป็น อี เอ รุ่นเก่ามากนะครับเพราะว่าผม test มาประมาณหลายสองสามปีครับ ทีนี้เราที่เราไป test เนี่ยมันเป็นพอร์ตบัญชีเซนนะครับที่มัน ที่ ยอดมันประมาณ พันเซนขึ้นไปครับมันก็เลย ทีนี้เรามา run run standard สามร้อยสี่ร้อยมันก็คือไม่อยู่นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เลย คัด อี เอ นะครับ พวกนี้นะครับไปไปไปสร้างเป็นเป็นบัญชีเซนใหม่ โอเคเราไปดู เอ เอฟ ศูนย์สอง นะครับ เอ เอฟ ศูนย์สอง ก็ เอ เอฟ ศูนย์สอง นี่เป็น อี เอ รุ่นใหม่ๆแล้วก็คือก็ทำงานได้ดีนะครับ ที่เห็นยอดศูนย์บาทเนี่ยก็คือ ผมเอาทุนเพื่อที่จะไปรัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า เอ เอฟ ศูนย์สอง เนี่ยก็คือเป็น อี เอ รุ่นใหม่นะครับก็คือใช้งานได้ปกได้ดีนะครับ ทีนี้ที่ที่ผมที่ผมถอนออกไปก็เพราะว่าผมจะเอาไปเป็นพอร์ตเซนนะครับเพื่อที่จะกระจาย เพื่อที่จะกระจาย อี เอ พวกนี้ ไปเป็นพอร์ตเดียวนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เราไปดูผลของมันเลยนะครับสำหรับ เอ เอฟ ศูนย์ เอ เอฟ ศูนย์สอง นะครับ เอ เอฟ ศูนย์สอง ก็ยังบวกให้เราอยู่นะครับประมาณหกสิบสามเหรียญนะครับแต่ทีนี้ผมได้เอาถอนออกไปนะครับนะครับ เพื่อจะทำงานได้ดีนะครับ นะครับ เอ ศูนย์สอง นะครับทำงานได้ดีอยู่ เพราะว่ามันเป็น อี เอ รุ่นใหม่ๆแล้วที่ที่ผมเอามา ที่ผมทำขึ้นมานะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับก็เรายังมีทุน เหลือทุนอยู่ราวสี่ร้อยเหรียญนะครับ ในในนี้ผมก็เลย เดี๋ยวผมปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็เลยเอา อี เอ แยก อี เอ พวกนี้ไปไปเป็นทีละพอร์ตนะครับ ผมก็เลยคัดคัดลอกเอ่อ อี เอ นะครับ ที่อยู่ในนี้มาเป็น บัญชีเซนพอร์ตเดียว นะครับก็คือเราเรามาวางแผนใหม่ว่าเอ่อซุดที่ผ่านมาเนี่ย อี เอ ของของเรานะครับที่มัน ที่มันกระชากเนี่ยมันจะกระชากอยู่คู่เดียว แล้วมันก็ ทำให้พอร์ตมันละทำให้พอร์ตแตกนะครับ ทีเนี้ยเราก็เลยวางแผนใหม่ว่า ถ้ามัน ถ้ามันกระชากเนี่ยมันก็จะโดนแค่พอร์ตเดียวนะครับมันก็จะโดนแค่ ห้าสิบเซนห้าสิบเหรียญนะครับ ถ้ากระชากนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเอา อี เอ คัด อี เอ มานะครับเพื่อที่จะเอามา สร้างใหม่นะครับสร้างเป็น หนึ่งตัวนะครับ อย่างอันเนี้ยบูเบียนะครับเนี่ยก็คือ run ที่พอร์ตเดียวเลยของมันเองนะครับ run ได้ตัวมันเองที่พอร์ตเดียวเลยตัวเดียวนะครับ ก็เพราะว่าเราจะมาดูว่าผลงานของมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าหนึ่ง เอาอย่างบูเบียเนี่ยนะครับ ผมให้มัน run มาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับประมาณ run มาหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็คือ เอ่อเราก็จะใช้ ต่อไปเราก็จะใช้ อี เอ เราจะ present ด้วย อี เอ ตัวเดียวนะครับ เราจะแยกย่อยว่า อี เอ ตัวนี้ทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ละแต่ละแต่ละสัปดาห์นะครับ แล้วก็สรุปผลแต่ละเดือนนะครับว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ว่าเราโดน สองร้อยเก้าสิบห้าเหรียญนะครับก็ประมาณหมื่นกว่าบาทก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายังมีทุนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน แล้วก็ บูเบียนะครับนะครับผมจะไล่ไปนะครับตอนนี้เรามีอยู่ อี เอ อยู่ประมาณ แปดตัวนะครับตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ตัวตัวที่หนึ่งนะครับ อ่ะโอเคเรามาดูเลยนะครับ ผมให้เวลามาหนึ่งสัปดาห์นะครับ คือ ไอ อี เอ พวกนี้จะเป็น อี เอ สมัยใหม่นะครับ อี เอ เก่าผม มันการกระชากมันน่ามันอาจจะ ไม่เหมาะกับทุนที่มันน้อยนะครับเราก็เอาออกไปก่อนนะครับ เอาออกไปเลยนะครับก็คือไม่ไม่ได้ใช้ต่อนะครับ ก็คือบูเบีย อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ก็ run ประมาณวันที่ยี่สิบเก้านะครับ มาถึงวันนี้ก็ประมาณวันที่ห้าที่หกนะครับ ก็มีออเดอร์หนึ่งครั้งนะครับไม่เป็นไรหนึ่งครั้ง ก็บวกมาให้เราประมาณเก้าสิบหกนะครับ เก้าสิบหกเซนนะครับนี่บัญชีเซนนะครับบัญชีเซน เดี๋ยวเรา test บัญชีเซนไปก่อนนะครับ เก้าสิบหกเซนนะครับออเดอร์นี้นะอ่าเพิ่งเข้าเมื่อคืนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนมีแท่งยาวๆขึ้นมานะครับ แล้วก็พรุ่งนี้อ่าเดี๋ยววันจันทร์อังคารน่าจะปิดได้ครับออเดอร์นี้นะครับ โอเคนะครับโอเคเราไปดูตัวที่สองต่อนะครับ ตอนนี้เรามี อี เอ อยู่มันแปดตัวนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นการแยกแยกแยกย่อยจาก อี เอ ของ เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะฮะมานะครับ อันนี้ทำงานได้ดีนะครับ ก็เข้าออเดอร์เหมือนกันเมื่อคืนนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือชื่อภูเรียนะครับ ภูเรียนะน่าจะภูเรียนะ ก็เป็น อี เอ ตัวที่สองนะครับ เราไปดูกันเลยว่าเป็นไงบ้างสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็บวกมาห้าสิบนะครับห้าสิบเซนครับเพราะว่าหนึ่งอ่าคือเรา จะเอา อี เอ มามาออกมาอ่าก็คือ อ่า การทำฟาร์ม อี เอ ของเราครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นเป็นแผนใหม่ก็คือเราจะเอา อี เอ แต่ละตัวออกมาย่อยเป็นบัญชีเซนนะครับ กี่เซนคือให้มันรันเดี่ยวของมันไปเลยนะว่าการเข้าการออกเป็นยังไงนะครับ อย่างไอ้คูเบียเนี่ยก็อาทิตย์ที่แล้วก็จะมีประมาณสามออเดอร์นะครับ ก็จะมีออเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็สัญญาณเข้าครับก็คือค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะจะดีเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเรา run เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง มาแล้วนะครับตัวเนี้ย เรา run จาก เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง ที่มันมีกำไรนะครับ ก็เข้านะครับออเดอร์นะครับ หนึ่งสองแล้วก็ออเดอร์ที่สามนี่ก็ ต้องรอนะครับรอให้มันปิดตลาดนะครับเพราะว่ามันเข้าเมื่อคืน โอเคนะครับทีนี้เราไปดูตัวที่สามต่อนะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ Activity คือตอนนี้ผมสร้าง เอ เอ ที่เป็นสมัยใหม่ขึ้นมา ก็จะมีหลายตัว บางตัวอาจจะทำงานคล้ายๆกันนะครับเพราะมันเป็นคู่ อี ยู ด้วยกันนะครับ ก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ รอดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือ อี เอ มีมีเยอะแน่นอนครับไม่ไม่ใช่ว่าตัวเดียวแล้วทำให้เราล้างพอร์ตนะครับพอร์ตแตกอย่างเงี้ยเราก็ต้อง เปลี่ยนแผนใหม่นะครับในการ สร้างทำทำ อี เอ ฟาร์ม อี เอ นะครับ เอ่อ Adapt Adapt Lego นะครับ ผมก็อ่านก็เยอะ นะครับก็บวกไม้เราเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสองนะครับ ก็ run พร้อมกันนะครับ run มาที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า นะครับ ก็การเข้าออเดอร์ก็ ยังค่อนข้างจะแม่นอยู่นะครับแม่นอยู่ คือเราจะรู้ว่าจะลากไปถึงขนาดไหนนะครับเราเราต้องต้อง เราตอนนี้เราจะเอา อี เอ ออกมาย่อยแล้วก็คัดนะครับถ้าตัวไหนผ่านไปได้ดีนะครับ เราก็จะเอา ไปเปิดเป็น standard ให้นะครับถ้ามันถ้ามันผ่านไปก่อนนะครับ คือเราต้องทดสอบให้มัน เยอะหน่อยนะครับ บางตัวก็อาจจะเป็นครึ่งปีปีอะไรเงี้ยฮะ ก็เราต้องเราก็มาทดสอบบัญชีเซนกันกันก่อนนะครับ สำหรับโปรเจกต์ใหม่นะครับกับการสร้างฟาร์ม อี เอ ของเรา โอเคนะครับ การเข้าก็น่าจะ เข้าตรงจุดสัญญาณของมันนะครับตัวนี้ จะมีสัญญาณของมันเข้าอยู่ โอเค มาดูตัวที่สี่เลยนะครับ ตัวที่สี่นี้ก็เป็นมาจากของ อ่า เอ เอฟ ศูนย์สอง นะครับ ชื่อว่า I I ไอ เอ็ม เอ Expert นะครับตัวนี้ ไอ เอ็ม เอ Expert นะครับ ก็มีเข้าออเดอร์อยู่ประมาณนี้ที่แล้วนะครับ ก็ประมาณสี่ออเดอร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็เข้ากันทุกวันนะครับแต่ว่าวันไม่เข้า สำหรับ ไอ เอ็ม เอ เนี่ย ค่อนข้างจะค่อนข้างจะชัวร์นะครับตัวนี้น่าจะชัวร์มากนะครับ คือเราเอาเอามาจากเอ่อ เอ เอฟ ศูนย์สอง นะครับเอามา run เป็นพอร์ตเดียวของมันโดยตรงนะครับ สำหรับ ไอ เอ็ม เอ เปิดนะครับค่อนข้างจะชัวร์ เราไปดูผลงานของมันเลยนะครับ ผลงานของมันก็ โอ้เห็นไหมครับมันนิ่งมากครับมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันค่อนข้างกระชากน้อยนะครับ ก็บวกมา เก้าสิบแปดจุดเก้าหก เซนต์นะครับตัวนี้สำหรับหนึ่งอาทิตย์นะครับ สำหรับหนึ่งอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้างชัวร์ครับเดี๋ยว เพราะว่ามันมัน run จาก เอ เอฟ ศูนย์ เอ่อ เอ เอฟ ศูนย์สอง นะครับที่มันทำกำไรนะครับเพียงแต่ว่า เอ เอฟ ศูนย์สอง ของเรามันเป็นทุนเราก็เลยแยกแยกย่อยออกมา แยกเงินแยกอ่าอะไรนะแยกอ่า แยกเงินจาก เอ เอฟ ศูนย์สอง แยกย่อยออกมาเป็นพอร์ตเล็กๆอย่างเงี้ยฮะพอร์ตประมาณนี้นะครับ เพื่อที่เราจะรักษาทุนเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นการทดสอบ อี เอ ไปด้วย ตัวไหนที่มันดีเราก็ให้มัน run โดดเลยนะครับ run โดดเลย ให้มัน run โดดเลยเราไม่เอาไปรวมกันเหมือนเหมือน เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้ว เอ เอฟ ศูนย์สอง ครับให้มัน run โดดของมันเลย โอเคนะครับ แล้วก็มาตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้าก็เป็น อ่า เค แอล โอ เอส โครงนะครับ close นะครับ close ตัวนี้ close นะครับ ก็ run อยู่สองคู่เงินครับตัวนี้ E E U R U D แล้วก็ E U R A U D นะครับ run อยู่สองคู่เงินนะครับ เราก็ไปดูอันนี้ก็เป็นการแยกย่อยออกมานะครับแยกออกมาจาก เอ เอฟ ศูนย์สอง นะครับ แยกออกมาจาก เอ เอฟ ศูนย์สอง แล้วก็เอามาย่อยในพอร์ตเดียวของมันนะครับโดยชื่อ คือ เอ บางตัวมันอาจจะอันได้สองคู่เงินหนึ่งคู่เงินสองเงินบ้างนะ คือเราอันนั้นเราเกิดจากการ backtest มาแล้วนะครับ เราไปดูเลยนะครับ โอเคนะครับ all symbol นะครับ ก็มี อี ยู เดี๋ยวนะครับเราไปดู อี ยู ก่อน อี ยู น่าจะเข้า สองออเดอร์นะครับแล้วก็ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี เข้าประมาณ สี่ห้าออเดอร์นะครับ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี เนี่ยค่อนข้างจะกระชากอยู่นะครับแต่ว่ามัน มันก็กระชากยังไม่ไกลเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราก็ test มาเราก็ หลายเดือนแล้วเหมือนกันนะครับตัวนี้ สำหรับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับก็จะมีเข้าตรงนี้นะครับหนึ่งออเดอร์สองออเดอร์นะครับอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วได้สองออเดอร์นะครับ แล้วก็ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี ก็เป็นเป็นการ เป็นการสวิงครับเป็นการสวิง มาเปิ้ลล็อตนะครับ ก็บวกมา เก้าจุดสอง นะครับสำหรับ เก้าจุดสอง นะครับสำหรับสัปดาห์ ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้ว สิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับสำหรับแต่ละพอร์ตเล็กเนี่ยครับก็คือประมาณพอร์ตละสองสี่ถึงห้าเหรียญต่อเดือนนะครับ นะครับสำหรับพอร์ตเล็กนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารวมพอร์ตอีกทีนึงนะครับว่ามันจะมีกำไรเท่าไหร่นะครับในสิ้นเดือนแต่ว่าเราก็จะไลฟ์ให้ดูกันทุกอาทิตย์นะครับ ว่าตัวไหนที่มันไม่ทำงานตัวไหนที่มันมันกระชากยังไงเดี๋ยวเราก็จะอธิบายให้ฟังการสร้างไฟล์ E A มันก็จะ ใช้ E A พวกนี้นะครับเหล่านี้ ไปต่อยอดเซิร์ฟเวอร์ต่อไปนะครับ เรา ต้องเดินไปด้วยเดินไปแบบที่ลดความเสี่ยงนะครับ ไม่โดนเยอะนะครับ test ให้ชัวร์ก่อนนะครับ โอเคอันที่ หกนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเอาเข้ามานะครับชื่อว่า อาร์ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ run ได้สองคู่เงิน แต่อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ยังไม่เข้าเพราะผมเพิ่ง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 เอามาเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราตามดูอาทิตย์หน้านะครับสำหรับ อาร์ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอาทิตย์หน้านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือบูเบีย ไอนะครับหรือเปล่าเนี่ย E S E E S หรือเปล่า บูบูเบีย E S นะครับก็เป็นหลักการเข้าคล้ายๆกับ ตัวเมื่อกี้ครับบูเบียตัวแรกครับคล้ายๆกับตัวนี้แหละ บูเบียซึ่งเป็นตัวใหม่นะครับ ผมก็จะเอา E A เข้ามาเอา พัฒนามาแล้วก็เอาเอาเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับ ยังมีทางอีกเยอะนะครับยังมี อี เอ อีกหลายตัวนะครับ หลักตัวที่จริงๆแล้ว อี เอ ตัวที่ที่มันทำให้พอแตกเมื่อกี้มันมันหลักการมันง่ายเกินไปที่ผมสร้างมาตั้งแต่ตั้งแต่ หลายปีมันง่ายเกินไป บางทีตลาดมันมันจะต้อง อิงคล้ายๆตัวนี้อย่างผมทุกวันนี้มันจะเป็น indicator ทั้งหมดนะครับ indicator ที่เขาสร้างมาแล้วที่เขาผ่านการ วิจัยมาหมดแล้วนะครับเอาผมเลยเอามาทำในระบบของผมเองนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็ผลงานดีนะครับตัวนี้นะครับ เราไปดู ผลงานที่ผ่านมาแล้วกันครับ สัปดาห์ที่แล้ว ก็รันวันที่ยี่สิบเก้าเหมือนกันนะครับก็เก้าสิบหกเหรียญเหมือนกันนะครับเก้าสิบหกยูวิตเก้าสิบหกเซนนะครับ เก้าสิบหกเซน เพราะว่าต้องมีเรื่องว่าทำไมเราต้องเอามาเซนเพราะว่าเราต้องมาทดลองก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเอาไปทุนใหญ่เลยนี่ มันจะมันจะเสียหายนะครับเราต้องเอามาทดลองมาทีเซนก่อนนะครับ โอเคทีนี้ ไปตัวที่แปดนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งเข้ามาเหมือนกันครับชื่อ แซด พี เอฟ นะครับ ยังไม่ได้เข้าออเดอร์นะครับ ต้องติดตามดูว่าสัปดาห์หน้าหรือว่าอะไรไอ ไม่เข้าเดี๋ยวผมก็จะหาเอา E ตัวใหม่เข้ามาแทนนะครับถ้าตัวที่ยังไม่เข้านะครับ คือหนึ่งสัปดาห์ไม่เข้าไม่เข้าเลยเนี่ยไม่ใช่นะครับต้องเข้าทุกสัปดาห์นะครับ อาจจะสัปดาห์ละ ประมาณสองเออสองออเดอร์สามออเดอร์นะก็ยังดีนะครับแต่ถ้าไม่เข้าเลยเนี่ยต้องต้องต้องออกไปนะครับสำหรับ indicator พวกนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่พอร์ตแตกนะครับสำหรับ เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ผมก็มีทุนอยู่ เอ เอฟ ศูนย์สอง ผมก็ย้าย เอ เอฟ ศูนย์สอง ออกมา ออกมานะครับ อ <coughs> อกมาย่อยนะครับย่อยเป็นแปดพอร์ตนะครับ วันพอร์ตละห้าสิบเหรียญนะครับ แปดพอร์ตย่อยนะครับ ซึ่งเราจะติดเราจะที่เราแยกย่อยมาปุ๊บเราจะติดตามพฤติกรรมของ อี เอ นะครับพฤติกรรมของ ติดตามพฤติกรรมของ อี เอ แต่ละตัวนะครับ อย่างเงี้ยครับเราก็ติดตาม อี เอ แต่ละตัวไปนะครับ คูเรียอะไรเงี้ยครับติดตามไปทุกสัปดาห์นะครับ แล้วผมก็จะมีพัฒนา อี เอ ออกมาอ่าอีกนะครับเพื่อที่เราจะได้คัด ว่า อี เอ ตัวไหนทำงานได้ดีนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปรันเป็นบัญชี standard ใหม่นะครับ ก็เพื่อนอดใจรอนะครับไม่เป็นไรครับเรา คือการล้างพอร์ตเนี่ยทุกคนมันมันก็ล้างอยู่แล้วแหละแต่ว่าความหมายว่ามัน อ่าก็มีมีขาดทุนมีอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับการสร้าง อี เอ อ่าสร้างฟาร์ม อี เอ นะครับ ก็ทุกคนอดใจรอนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็คือไม่อยากไม่อยากบอกว่าต้องให้ <laughs> มารวมทุนอะไรครับไม่ไม่ผมอยากให้เห็นว่าการ การทำงานแบบนี้ก็มีนะครับ การทำงานสร้าง อี เอ แบบนี้ก็มีนะครับก็คืออยากให้เห็นว่าเป็นระบบแบบนี้ก็ยังมีอยู่ ซึ่งเรา เอาเอา อี เอ เนี่ยมาออกมาเผยแพร่นะครับออกมาเผยแพร่ให้เห็นได้ชัดว่า มันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ย ได้ยินคำว่า อี เอ ปุ๊บเนี่ยส่ายหน้านะครับ ผมก็เลยคิดว่า มาสร้าง มาทำแบบนี้ให้นักลงทุนหรือเพื่อนๆที่ที่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยให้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 รู้ว่า อ่าโอเคนะมันอาจจะมี อี เอ ที่ไม่ดี อี เอ ที่ดีอะไร อี เอ ที่มันมีกำไรอะไรเงี้ยเราก็ต้อง เอามาซอยย่อยดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หลายคนเจอ อี เอ ปุ๊บ บอกว่า อี เอ เป็นพวกแชร์ลูกโซ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมันเป็นส่วนน้อยนะครับ คือที่ที่ผมมาทำเนี่ยก็คือมาทำให้ให้เห็นว่ามันนี่แหละคือ อี เอ ที่มันทำงานนะครับ ทำอะไรได้ไหมนะครับ ล้างพอร์ตไหมกระชะอ่าล้างพอร์ตไหมอะไรอย่างเงี้ยมีกำไรไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ของเรายังไม่มีนะครับของเราติดลบไปแล้วนะครับสองร้อยเก้าสิบห้าเหรียญนะครับ ก็ จริงๆแล้วถ้ารวม เอ เอฟ ศูนย์หนึ่ง เอ เอฟ ศูนย์สอง ก็ เอ เอฟ ศูนย์สอง มันบวกให้เราหกสิบสามนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วเราก็ตัวประมาณสักสองร้อยนะครับสองร้อยสี่สิบเหรียญนะครับประมาณสัก เจ็ดแปดพันนี่แหละครับ สำหรับพอร์ตแตกในรอบนี้นะครับ ก็ติดให้ อ่าก็ฝากเพื่อนนะครับติดตามสำหรับ อี เอ ของเราต่อนะครับสำหรับแปดพอร์ตใน ในช่วงวันเดือนนี้นะครับว่าแปดพอร์ตนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมกำลังพัฒนาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะเอามา present ให้เพื่อนๆได้เห็นได้ดูว่าเออ หลักการทำงานของอ่า indicator นะครับ แล้วก็ อี เอ ของเราเนี่ยมัน มันจะมีตัวไหนที่มัน work นะครับที่สามารถที่ทำกำไรได้ระยะยาวนะครับ เรามองถึงระยะยาวนะครับเราไม่ได้มองถึงระยะสั้นนะครับ ได้วันนี้อ่า ได้วันนี้เสียวันหน้าอะไรอย่างเงี้ยเสียเยอะไม่ได้นะครับเราต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ค่อย เดินทางไปนะครับเพราะว่า ตลาด Forex เนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับมันมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับทีนี้ผมก็จะ ฝาก อี เอ นะครับประมาณนี้แหละครับแปดตัวไปก่อนนะครับสำหรับเดือนนี้ ผมพัฒนาอยู่นะครับถ้าไอ้สองตัวนี้ไม่เข้าสัปดาห์หน้าผมก็จะเอา อี เอ อีกพวกหนึ่งนะครับมามามาใส่เข้าไปจนกว่าว่ามันจะ เข้าเรื่องให้เรานะครับ เราสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็ เดี๋ยวนะผม ปิดไปก่อนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดู นิดนึงนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ ตลาดนะครับสำหรับไอ้ข่าวนะครับข่าวสำคัญนะครับข่าว ไอ้ช่วงที่ ที่แบ็คข่าวพอแตกก็คือข่าวที่ตอนตอนวันพฤหัสนะครับนิ่งแรงนะครับวันพฤหัสก่อนหน้านั้นนะครับไม่ใช่ตอนที่แล้วนะ ที่นิ่งแรงอ่ะต้นต้นปลายเดือนนะครับ โอเคนะครับเราไปดูกันเลยนะครับวันที่เจ็ดนะครับแปดนะครับ โอเค ก็ วันจันทร์ก็ยังไม่มีอะไรนะครับวันจันทร์ก็ยัง คือ อี ยู อี ยู ไม่ปิดแล้วก็อ่า ยู เอส ดี ไม่ปิดก็ก็ยังน่าจะวิ่งได้นะครับน่าจะวิ่งได้ ก็วันที่เก้านะครับ วันที่เก้ามีข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อี ยู มันก็น่าวิ่งทุกวันนะครับถ้า อี ยู นะครับแต่ผู้อื่น ผู้อื่นนี่อาจจะไม่แน่ใจ อี ยู วิ่งทุกวันแล้วนะวันที่วันที่สิบนะครับ อ๋อวันที่สิบมาแล้วครับ สิบก็ตรงกับวันพุธนะครับ ก็เป็นการเคลียร์นะครับออเดอร์ถ้าถ้ามีการติดวันจันทร์อังคารก็จะเคลียร์อีกวันที่วันพุธนะครับ แล้วก็พฤหัสนะครับ ก็ J อ่า จี พี วาย นะครับ J P Y ก็ Bank Holiday นะครับปิดนะครับแต่ ยู เอส ดี ยัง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 วิ่งกันอยู่นะครับ แล้วก็วันที่สิบสองนะครับวันศุกร์อ่าวันศุกร์ก็จะเป็นการเคลียร์นะครับศุกร์น่าจะเคลียร์ได้นะครับ ก็สัปดาห์หน้าตลาดก็ยังวิ่งอยู่ปกติเหมือนเดิมนะครับไม่ไม่มีแบงค์ไม่ปิดนะครับ วิ่งปกตินะครับอาจจะเป็นช่วง sideway หรือเก็บกำลังนะครับ ที่จะ เก็บกำลังนะครับที่จะ ไป ที่จะไปกินกำไรที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะมีกรอบ sideway แล้วก็ไป ไปกระชากอีกทีวันพฤหัสศุกร์อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้หลายๆคนตกใจเหมือนในนี้ครับเหมือนที่เราเห็นกราฟตัวนี้ฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อไม่เป็นไรครับเราไม่เป็นไร โอเคนะครับเราเราได้ดูข่าวแล้วนะครับก็สัปดาห์หน้านะครับ เราก็ติดตามที่ผม present อี เอ นะครับชุดใหม่นะครับ ก็เห็นเพื่อนๆถ้าใครยังติดตามอยู่นะครับก็ ฝากติดตามนะครับ ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ อี เอ ของเราตอนนี้ประมาณแปดตัวนะครับแปดตัวนะครับที่เอามา present นะครับ ก็ติดตามว่าอนาคตของมันจะเป็นยังไงตัวไหนที่มันจะ ไม่รอดนะครับ เราก็ฝากเพื่อนๆติดตามยังไงสัปดาห์นี้นะครับ ก็ขอเอ่อสัปดาห์หน้าก็ขอเพื่อนๆทุกคนนะครับเทรด Forex ให้มีกำไรนะครับ อย่าให้อย่าให้มีกำไรอย่าให้อย่าพอแตกนะครับมีกำไรนะค่อยๆเทรดนะครับ ครับยังไงสัปดาห์นี้ก็สวัสดีครับ